อันนี้เป็นการทำปุ๋ยหมักแบบบักกับกอง ไอ ผมก็ได้สูตรของ หมอแม่โจมา เพราะว่า ไอแล้วก็ผสมผสานกับตึงของ ไอขนาดที่ดินเปิด
อืม
ทีนี้ ถ้าเวลากลับกอง เนี่ยมันมันเป็นการเร่งกระบวน แต่ผมเวลาน้อยนะ
ครับ
ถ้าถ้าอ่านมันมัน มันดูสีนักหนาไป กลัวคนอย่าขี้ข้านนะ แล้วก็เลยเออ
ครับ
ทำแบบแบบบักกับกอง คือง่ายๆก็คือ เอาวัสดุเนี่ยใบไม้แห้งเนี่ยนะ เอามาจุ่มแต่ ไอ้นี่ ต่อผมเอาออกไปละเมื่อก่อนนี้มันมีต่ออยู่ ผมจะใส่ต่อ ต่อคือไอ้มันหายใจ
ต่อเป็นต่ออย่างไรครับ
ต่อ พี วี ซี ครับ
อ๋อ
ขนาดสี่นิ้ว
เจาะรูกะครับตัวนี้อ๋อ
เจาะรู เจาะรูทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็ ทีนี้ เวลาเขาวางแล้วก็สุ่ม ไอ้ สุ่มเข้าไปแล้วก็ ผสมผสมให้หน่อยตั้งปื้นนี่ผสมให้หน่อย เอาเอาขี้หมูก็ได้ขี้งัวก็ได้
ครับ
ผสมแล้วก็ เขาก็จะตั้งกล่อง ผสมแล้วก็ตั้งกล่องแล้วที่นี้ เวลาเขา นั่นก็ลาดพอดอหนึ่ง
อย่างขนาดกล่องนี่ต้องกำหนดกะครับกว้างตัวใดยาวตัวใดสูงตัวใดครับ
เออ เพราะว่าไอ้ ท่อน่ะมันกำหนดเขาอยู่ละคือท่อมันยาวสี่เมตรอยู่ละ
อ๋อครับ
<laughs> ให้ยาวกว่านั้นเขาก็
ใส่ใส่สองแถวกี่แถวก็ได้ครับ
ไอ้ ใช้แถวเดียวนะเหมาะ
ใส่แถวเดียวด้านกลางเนี่ยนะครับครับสี่เมตรเพราะฉะนั้นความยาวมันก็สี่เมตรแล้วเนาะ
ครับตรงกลางเนี่ย ไอ้จริงๆ แถวสี่เมตร
ครับ
สี่เมตรแล้วทีนี้ไอ้ตั้งข้างเนี่ย มันมันเป็นทรงแหลมเนาะ
ครับ
ทีนี้ตั้งข้างเนี่ย มันไม่จำกัดอะบางทีมันก็ใหญ่ไปกะสองเมตรผ่องบางทีก็สองเมตรปลายแล้วแต่
อืมแล้วแต่วัสดุเอาครับ
ครับ ทีนี้ พอพอใส่พอ พอกล่องตั้งกล่องเนี่ยเนี่ยหนแรกอ่ะจะต้องฉีดน้ำให้หน่อย ฉีดน้ำแต่ของผมนี่ผมผมจะตั้งหน้าฝน
ครับ
ผมใช้วิธีตั้งหน้าฝน
ครับ
เพราะว่าความชื้นมันหนักเนาะ
ครับ
แล้วผมก็ราดพอดอหนึ่งลงไป
พอเราหนึ่งลาดลงไปเนาะ
พอหนึ่งพอดอหนึ่งราดไป เสร็จแล้วเขาเขาก็กวาดขี้เหงื่อกับใบไม้แห้งอย่างก็เอามาสุ่มแหม
กลบกลบกลบสุมใส่เข้าไป
สุ่มสุ่มถ้าสุ่มสักสองจัน เขาก็เอาขี้งัว หวานลงไป หรือว่าขี้หมูก็ได้หวานลงไป
ครับ
แล้วเขาก็ราดพอดอหนึ่งตัว เพื่อจะให้มีมีอาหารให้กิน
อืม อืมครับ
ถ้ามันจะผ่าน ผ่านช่วงฤดูฝนฤดูหนึ่งอ่ะก็ใจได้ละ
อ๋อ
แต่วิธีง่ายๆวิธีสังเกตง่ายๆคือผมจะเปิดให้พอเลยว่า <coughs> มันใจได้อย่างไร คือเฮาเฮาอีเลย เนี่ย เฮาก่อนเฮาใจเฮาก็ เฮาก็เปิดเปิดเปิด
เขี่ยดูเนาะครับ
เปิดออกมา ไอเนี้ย มันมันย่อยสลายละเห็นเนาะ
อืม
มันย่อยสลายละ เฮาก็เอาส่วนที่เนี้ย เฮาก็เปิดบนนี่เลย
ครับ
เปิดนี่ออกออกออกรอบด้าน เฮาก็เอาตีย่อยสลายออกมาใจ
อืม
เสร็จแล้ว เฮาตีย่อยสลายออกมาใจแล้วเนี่ยเฮาก็กบอันนี้เข้าสู่ใหม่
ปกติ อ่าทำใหม่มักใหม่ต่อไปเรื่อยๆอ๋อ
ครับครับมากใหม่ต่อไป คือโดยโดยที่ว่าเฮาต้องมาคุมผ้าพลาสติก
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องกลับกล่อง
ง่ายเลย <laughs> ครับ
ง่าย ง่ายกว่ากันเยอะ
ทีนี้ก็จะดูว่ามันก็จะสลายเนาะอ๋อครับ
สลายครับสลายแล้วอ่ะ
ครับ
เนี่ย
วันนี้
ยุ่ยง่ายๆเลยเนี่ย
ครับ
ย่อยง่ายๆเลยเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
แค่เฮาตีนิดเดียว
ครับ
ใจได้เลยเนี่ย
อืม
ถ้าถ้าว่าเฮาบ่อี้นะ
ครับ
ไอ้เจ้ากองเนี่ย ว่าจะได้น้อยๆนะหัวหน้าเนี่ยเบงผม ถ้าเกี่ยวออกมาแล้วเนี่ยเป็นเป็นพันกิโลนะ
ครับ
จะได้น้อยๆนะ
ครับ
แต่ผมผมตั้งไว้อยู่
ลายกล่องอยู่เนาะ
ผมมีห้าหกกล่องอะฮะ
อ๋อครับเออใช่เศษใบไม้
ครับ
ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับเศษหญ้าเศษใบไม้
ครับผม เศษยาเศษใบไม้นี่
สุมสุมสุมครับก็คือมันต้องได้ขั้นตอนเยอะอย่าง <laughs> ครับ
<laughs> ถ้าบางทีกิ่งไม้เขาตัดกิ่งไม้น่ะ มันลากไปกับไก่ในอีทอ่ะซูมเขาเนี่ย
ครับ
มันก็
อันนี้ก็เอาเอาไปใส่ต่อขั้นตอนที่เราเตรียมดินเนาะ
ครับครับ เหมือนกัน
อ๋อครับ
ว่าพีชแปลกเลยแม้แต่ผลละมุงละไม้มันหล่นลงนี่มันโอ้มันจะรู้จะเป็นแมงมันจะเน่าเอาอะ
ครับ
โยนจับโยนเข้าไปเลย
ไปปล่อยให้มันอยู่ในกล่องนี่เลยเนาะครับ
ครับ
ตอนนี้
แล้วแล้วหัวล้านลองลอง ลองจับดูสิมันเป็นจะอุ่นนะเนี่ยมันเย็น
ครับ อืมมันมีชื้นมันชื้นด้วยเนาะ
มันชื้นแล้วมันเย็นเนี่ยเห็นไหม
แล้วมันจะเย็นโอ้เย็นครับ
เย็น และแล้วเรา
ครับ
คือว่ามันใจได้ดีอ่ะ
ครับ
โดยที่หัวหน้ามันต้องไปเอาว่าเออแก๊สมันมีอะไรอย่างเงี้ยมีละ
เย็น เย็นเลยครับข้างใน
เย็นแล้วเนี่ย สนิทเลยเนี่ย
อืมครับ
บางคนบอกเข้าใจเออมันจะดีว่ะโอ้ให้นี่แหละ ผมเอาเอาไปตีเนี่ยผมเอาไป โม่แล้วก็เอาไป เพาะการนายนผมนะโอ้ยงามสุดยอดเลยเนี่ย
อันโอ้ครับ ผสมกับดิน
ครับ
ที่เอาใส่ในแผงข้อก้านาโยนได้เลย
ครับ โอ้สุดยอดเลย
ครับ
แม่บ้านผมยังว่าเลยโอ้ยเฮามักไว้นั่งหนักให้ดีเลย
<laughs>
เนี่ยที่ผมปลูกปลูกกระถางดอกไม้อ่ะผมเอาเองนั่นอ่ะ
อืมเป็นคือเป็นดินปลูกไปเลยนะครับลุงเนก
ครับ ไอ้เขาว่าไอ้ดินผสมที่ไหนผสมหลังบ้านโน่นเนี่ยไง
<laughs> มันต้องขั้นตอนกับมันต้องยุ่งยากเนาะ
เออไม่ต้องยุ่งยากไง
ครับ
มันแบบนี้อ่ะ
ขอให้มันได้เกิดการมัก
ครับ
ออกมา
คะแนนว่าคือมันต้องมีใส่พอดอลงไปเถอะถ้าบ่ใส่พอดอนี่มันบ่ย่อยสลาย
ครับ มันเป็นหัวเชื้อที่ช่วยเนาะครับ
ครับ วันก่อนนี่มีปีอย่างครับปีน้อยกับหมู่สิบเอ็ดอ่ะ คือเป็นให้บ้านเก่า เป็นมาขอพอดอผม
ครับ
เปิ้นมักเยอะ เพราะว่าได้ปิดปีมันก็ไม่ย่อยสลาย
เออ
ผมบอกว่าปีมันมีจุลินทรีย์มันไม่ย่อยสลาย เปิ้นก็มานั่งอู้เกือบครึ่งวันอะ
ครับ
มาขอความรู้เรื่องไอ้มัก แล้วก็เรื่องทำไอ้ น้ำมักนี่แหละ
ครับ
มาขอบริการของพอดอไป ผมก็แจกขึ้นไป เปิ้น จริงๆเนี่ยบ้านเปิ้นอยู่หมู่สิบเอ็ด แล้วเปิ้นขึ้นไปมีสวนอยู่แม่ปอกลี่
อ๋อ <laughs> ไปใช้ไก่เลยครับ
ครับแล้วแกแกไปขอเปิ้นปุ้น มันอาจจะเปิ้นห้องว่า ไอ้หมอดินหมู่บ้านเขาอาจจะบ่มีผลงาน
ครับ
หรือว่าอาจจะบ่ติดตาม ก็คือบ่ได้ห้ามบริการของพอดอไป
อ๋อ
ก็เลยบ่มีพอดอแจกคือชาวบ้านแต่แต่ก็เป็นการเสียโอกาสอย่างหนึ่ง
ครับ อ๋อ ครับเพราะวันนี้เพิ่นแจกฟรีอยู่แล้วอยากได้กลับไปขอได้เลยเนาะครับ
ผม <coughs> ครับผม จริงๆแล้วยังยังถ้าเป็นพี่น้องชาวบ้านไปที่กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเปิ้นก็คือฮื้อหนึ่งชุดเท่านั้น
ครับ
แต่ถ้ามาที่ผมเนี่ยผมก็หันว่าเออเปิ้น
คนไหนทำ
ทำจริงผมก็ฮื้อได้พอฮื้อได้ห้าซองสิบซองอย่างนี้ได้
ครับ
ถ้าเปิ้นทำจริง ทีนี้ แต่ ผมบอกว่า ถ้าทำเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยไอ้ <coughs> ที่ของคสช.ที่เปิ้นมามีระเบียบของไอ้ฮื้อหมู่บ้าน ไอ้ฮื้อตำบลจะต้องมีกล่องปุ๋ยหมักอ่ะ ไอ้อยู่อย่างน้อยๆก็ยี่สิบตันนี่มึงจ้ะ
ครับ
ของผมนี่แหละ
อ่า <laughs> ใช้อันเนี้ยนะครับ
<laughs> ครับของผมนี่แหละ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็เลยลูกลูกลูกสมาชิกผม
ครับ
ทำตัวตัวกันเนี่ย
อืม
ก็เลยเอาหมู่เนี้ยเป็นเป็นเป็นไอ้ ที่ว่า
ในโครงการเนาะ
เอาเสนอของโครงการคสช.
ครับ ครับ
เพราะว่า เขาถือว่ากองในตันหนึ่ง
ครับ
กองในตันหนึ่ง
ครับ
ไอ้แต่ก่อนนี่มันจะคนอย่าเดือดร้อนกันหรอกว่าลูกเผาใบไม้ไง
อืมอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหา
ครับ
บ่ฮื้อเผาเนาะครับ
ครับผมไม่เผา
อืม
เพราะ หัวหน้าจะเห็นว่าในบ้านผมมันมีการเผา
ครับ
จะมีการเผา ผมว่าเผานี่มาได้เป็นเกือบสามปีละ
อืม
ในบ้านผมนี่ว่าว่าว่าอยากให้เผา
ครับ
ผมว่าเสียหายแล้วก็เสียดาย
ครับ
ผมเคยไปแต่ก่อนไปแอวตัวเท่าแก่ในจีน สิบกว่าปีมาละ ผมไปหันในประเทศจีนเปิ้นไอ้นั่นน่ะต้นข้าวโพดเนาะ <coughs> บางที ถนนเป็นกิโลนะเปิ้นเอามาปูบนถนนให้รถเหยียบนะ
ครับ
เพื่อที่จะเอารถย่ำให้มันแหลวแล้วค่อยเอามาแปลงปุ๋ยหมัก
อืม
แต่ถ้าเป็นบ้านเฮานี่คงจะยับกันนะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าเอาไปลกบนถนนเปิ้น
ครับ
แต่เปิ้นว่าอันน่ะ ผมไปหันเปิ้นนะแล้ว ไอ้นี่ผมไปหันในในแปลงเกษตรเปิ้นเปิ้นจะมีไอ้แบบ ไอ้สะพายหลังอะนะตะกร้าสะพายหลังอะ
ครับ
เปิ้นถอนหญ้าก็ใส่ถอนหญ้าก็ใส่ ไปถึงบ้านนะเปิ้นเอาไปเทกอง
อื ม ทำหมัก ปุ๋ยหมัก
เพราะว่าเปิ้น เปิ้นหาหญ้า หาเศษวัสดุไม้อย่างเนี้ยมันยาก
ครับ
เพราะเปิ้นเป็นมันเป็นหินเป็นทรายอย่างของบ้านเปิ้น
ครับ
พื้นที่ราบอย่างเขามันมีหรอก
อืม ครับ
ผมก็ลากไปพออยู่นะว่าอ๋อเปิ้น
เออ
แต่ที่หันหันนั่งๆนะแม้แต่สวนป่าหินนะ ที่ปีแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
ไอ้ที่เขาเนี่ยหินมันงอกอย่างนี้นะแล้วมันก็มีศอกเล็กๆน้อยๆนะ เขาไปปรับปรุงแล้วเขาเอาต้นไม้ไปปลูกเนี่ย ผมจะหันตลอดเลยว่าเขาจะเอาปูนโดโลไมต์เนี่ย เขาถึงอยากเอาไปคลุกไปปรับปรุงอ่ะ
อืม ครับ
แปลก แม้แต่วัดอะไรอย่างนะวัดตีวัดคนไทยยังไปนะผมก็จำชื่อมันได้นะ เหมือนกัน
ครับ
ขนาดผมหันเน้นอย่างมุนทำมันน่ะ เขาเอาปูนโดโลไมต์เนี่ยใส่
อ๋อ ครับ
ผมว่าอ๋อแสดงว่าประเทศเปิ้นเนี่ย ต้องใจโดโลไมต์ตลอด
ครับ
แต่บ้านเฮามีมาใจอะครับ
บ่ค่อยได้ใช้ โดโลไมต์นี่มันจะช่วยปรับสภาพดินจากอะหยังครับ
ปรับสภาพดินคือเป็นกลางไงครับ
อืม ครับ
แก้ดินเปรี้ยว
ครับ
ดินเป็นกรดเป็นด่าง
ดินกรด ครับ คือสภา คือมันเป็นกลางเงี้ยครับอืม
ใครขึ้นมาเป็นกลาง แต่ที่นี่ บ้านเฮาเนี่ยถือว่า ดินเฮาดีล่ำเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนนี่นะครับ
ครับ
มันเฮาใจมาเมินอย่างผม
ครับ
ผมเลยว่าเอออยากอยากให้ฮื้อผู้คนเนี่ย หันมาใจดูน้ำไม้กัน
อืม
เวลาเพิ่นมาแจกกันมาแจกเอามานั่งพอนะ
ครับ
เพิ่นอยากเอาไปใจ
ครับ
นี่ผมผมมาทำอย่างผมทำตัวเนี้ย ผมผมอย่างผมตีผมไม่นี่นะ ผมโม่ดินเนี่ย ผมก็ต้องใส่โดโลไมต์อยู่นะ
ผสมเข้าไปเนาะ
ผสมเข้าไป
ครับ
ผมจะใส่ประมาณสักไอ้เนี่ยประมาณกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งต่อกระสอบอ่ะ ผมใส่ตลอดเลย
ครับ
เพราะผมไม่อยากให้ ว่ามันมันมันน่าจะผิดขั้นตอน
ครับ
ผมอยากอยากจะทำตลอด <coughs> เสียดายเสียดายที่ว่าคนคนบ้านเฮาเนี่ย ไอ้ เนี่ยตัด ที่จริง วัสดุเฮามีเยอะแยะ
ครับ
ไอ้พอเผลอๆหน่อยเผาละ
<chuckles>
แล้วก็มาประกาศกันว่าโอ้มลพิษเนี่ยผมว่า นั่นน่ะมันบ่ถูกอ่ะ
ใช้เนี่ย มาแก้ปัญหาการเผาคือใช้พวกเนี้ยมาเป็นหมักเนาะ
มันบ่ถูกเขาเขาว่า เพราะว่าเขาไม่ได้สอนมาตั้งแต่หลอน
ครับ
เขาต้องมาสอนละอ่อนใหม่
ครับ
คือเขารู้วิธีว่า ไอ้ต้องเอามาใจประโยชน์อย่างนี้
ครับ
ผมอู้ได้เลยน่ะหลังไอ้เนี่ยตั้งข้างๆบ้านผมอะน่ะ
ครับ
เมื่อก่อนนี่มันเป็นห้องนะห้องลึกขนาดนี้เลยนะ
ครับ
ผมเอาใจใบไม้นี่แหละ กวาดถมกวาดถมผมให้ที่ผม กวาดตั้งเพนะผมก็ใส่ ปุ๋ยพ่องอย่างพ่องผมขนแล้วไปถมนะ
ครับ
ดินในบ้านผมไม่เคยซื้อมาถมเลย
อืม
เต็มหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้
ครับ ตอนนี้ก็เต็มหมดแล้ว
เต็มหมดละ
ครับ คือมันต้องได้เผาเลยเก็บ
ครับ
ทับถมไปเลยนะครับ
ผมผมมาหันแล้วผมมาหันเขาเผาแล้วโอ้เสียดายเลย
<laughs>
เสียดายมากๆเสียดาย
ครับ เตรียมที่จะมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้แหมเยอะเลย
ครับ พอมันย่อยสลายแล้วเนี่ยคือดินดีๆเลย
ครับ
ได้ดินดีๆเลย
ครับ
<coughs>